จะมาทำ checklist ด้วยว่าคนที่ติดมหาลัยแล้วเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงบ้างหมดไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้
3,460
ได้มากี่รูปราคาเท่าไหร่
เป็นไฟล์รวมรูปนี่น่าจะ1โหลประมาณ170 บาท เปิดกลุ่มเป็น Open Chat เอาไว้ แล้วเขาก็จะแบบมีรุ่นพี่อยู่ในนั้นคอยแนะนำ
เปิดบัญชีก่อนถ้าไม่มี แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถ sync บัญชีได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะคะ
บทบาทเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนแต่ว่าเราก็ยังเป็นเราเหมือนเดิม ที่อัปเกรดเวอร์ชันขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเด็กปี1มหิดลนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปมหิดลกัน
ใช่ เพราะว่ากล้าเนี่ยใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็น่าจะใกล้เปิดเทอมมหาลัยกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ที่เราถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นวันประกาศผลรอบ admission นะคะของเพื่อนๆมหาลัยทุกคนเลยก็คือเป็นรอบ3เนาะก็ congratulation ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เข้าจุฬานะคะนนนี่ก็รอเจออยู่นะคะ เข้ามาทักได้เลย ส่วนใครที่แบบไม่ได้มหาลัยที่หวังหรือว่าคณะที่หวังนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนคือจริงๆแล้วเรื่องมหาลัยเรื่องคณะวิชาเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ คือมันอยู่ที่ตัวเราเน้นๆเลย ถ้าเรามี passion เราอยากทำอะไรทำเลยไม่จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราเรียนคณะนี้เราเรียนสิ่งนี้เราก็สามารถหาความรู้ข้างนอกเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปให้สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใครมามหิดลก็ทักกันได้นะครับ ตอนเปิดเทอม
วันนี้เนี่ยเราก็จะไปซื้อชุดนักศึกษากันนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็จะมาทำ checklist ด้วยว่าคนที่ติดมหาลัยแล้วเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ในฐานะที่เราก็แบบ ก็จบปี1แล้วอะนะน้องๆก็จริงๆรุ่นเดียวกับก้านะ
จ้า
คือต้องเข้ามหาลัยปีนี้ แต่ว่านนนี่สอบเทียบ GED นะคะ เป็นสอบพาสชั้นจบม.6 เร็วก็เลยได้เข้ามหาลัยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จบปี1แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเดินหน้ามุ่งสู่มหาลัยมหิดลนะคะ เราจะขับรถไปเรียนด้วยปะเนี่ย
ไม่ครับเดี๋ยวผมไปอยู่หอครับ
เดี๋ยวก้าจะไปอยู่คอนโดซึ่งคลิปที่แล้วเราไปดูคอนโดไว้แล้วนะคะ
ใช่
ใครที่ไม่รู้ก็ไปดูกันได้นะ ซึ่งก้าจะเลือกคอนโดอะไรมีไว้ในใจไหม
เอนใจไปที่ V คอนโดแล้วตอนนี้ก็คือเตรียมไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เตรียมย้ายเข้าแล้ว
แต่ว่าก้าก็กังวลเรื่องที่แบบว่ากลัวคอนโดจะหมดใช่ไหม เพราะว่าห้องมันเหลือน้อยปะ
ใช่เพราะว่าแบบ รอบที่แล้วตอนที่มาดูอ่ะเรากังวลว่า พวกมหาลัยนานาชาติจะเข้ามามันจะเต็มหรือเปล่าแต่รอบเนี้ยคือกังวลหนักกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปสักทีแล้วก็รอบสามจะมาแล้วกังวลว่าแบบเราจะทันไหมจะเหลือไหมใช่
จะมีห้องเหลือไหมเพราะว่า ก้าติดรอบ port นะคะ เป็นรอบ1เนาะ MUIC อะ MUIC หรือว่ามหิดลอินเตอร์เขาเปิดเทอมไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีห้องเหลืออยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งประกาศผลรอบ3เนาะ ก็เลยกลัวว่าห้องจะเต็มไหมอะไรอย่างงี้ ใครมีคำแนะนำก็เม้นมาบอกได้นะคะ
ใช่
ก็อยากได้ห้องแหละ แต่ว่าก็ไม่อยากเสียค่าเช่าแพงเนาะ ถ้าสมมติเรารีบเข้าแล้วเรายังไม่เปิดเทอมเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบไปเสียเงินฟรีๆอยู่โดยที่เราแบบยังไม่ได้เริ่มเรียนด้วยซ้ำอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ก้าเปิดเทอมเดือนสิงหาเนาะเปิดเทอมมหาลัยคนเปิดเทอมวันไหนกันก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ
ใช่ 5 สิงหา
ไหนเราจะไปซื้อชุดนักศึกษาที่ไหนกันคะ
ที่ The Harmony by MU ก็คือเป็นเหมือนสหกรณ์นั่นเอง
ก็คือที่เดิมเลยที่
ที่เรามาซื้อเข็ม
เราไปซื้อเข็มแล้วก็อุปกรณ์เนคไทต่างๆนะคะ ราคา 70 บาท แล้วก็มีเนคไท
ก็เป็นเล็ก
120 บาท เนคไทชายเป็นสีแบบกรมท่าตรงนี้เราอยู่ตรงมหิดลสิทธาคารนะคะ ก็คือเป็นอาคารหอประชุมหอแบบเวลามีการแสดงอะไรอย่างงี้ก็จะจัดกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ ชั่วโมงละ 10 บาท จะติดกับตรง Starbucks เลยนะคะ ก็ถ้าใครมาติดต่อมาอะไรเงี้ย ก็จอดแถวนี้ได้เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างเยอะ <sighs> ตอนนี้เราลงจากรถแล้วนะคะ Feel like 38 องศา มหิดลไม่ใช่มอที่ร่มรื่น ถ้าตอนเย็นอะ feel ดีมาก เดินแบบชิลมาก แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ อย่าหามากันนะคะ อยากจะถามว่าน้องๆที่เพิ่งเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะหาข้อมูลได้จากที่ไหนว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็หาจาก Open Chat ใน LINE รุ่นพี่มาเปิดกลุ่มเป็น Open Chat เอาไว้ แล้วเขาก็จะแบบมีรุ่นพี่อยู่ในนั้นคอยแนะนำให้เราแบบทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ ก็ search ไปเลยว่ามหิดลอะไรแบบนี้ ของก้าแบบ135ก็เป็นแบบ MU 135อะไรแบบนี้ พอเข้าไปในกลุ่มใหญ่มหิดลได้แล้วอ่ะมันจะมีแบบว่ารุ่นพี่แบบต่างๆ แยกไปตาม Open Chat ของแต่ละคณะ อย่างเช่นของก้าเป็น ICT เงี้ย คนถามว่าแบบมีกลุ่มแยกของ ICT ไหมครับ แล้วเขาก็จะส่ง QR code ให้เราเข้าไปอะไรแบบนี้
หลักๆคือเข้ากลุ่มให้ได้ก่อนกลุ่มใหญ่ดูกลุ่มที่คนเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็ลองไปแบบถามเพื่อนหรือดูใน Facebook กลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยน่าจะมีบอกนะคะ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยข้อมูลจะเยอะมากเลยนะ แต่เข้าใหม่แล้วก็ศิษย์เก่านี่แหละที่อยู่ก็คือจะคอยตอบคำถามให้ของจุฬาก็มีเหมือนกัน ก็จะถามแบบว่าเรื่องอะไรกันบ้างอะ
เรียนอะไรบ้าง ยากหรือเปล่า หรือแบบควรเตรียมตัวยังไง ซื้อชุดที่ไหนกันอะไรแบบนี้
ก็ทุกคำถามนะคะ จะตอบไว้ในช่อง nonny.com เย้ จริงๆคิดว่าหลายๆมหาลัยก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไปซื้อชุดกันดีกว่า มหิดล Learning Center นะคะ ร้านนี้เลย ชื่อร้าน The Harmony ในคลิปนี้มีใครจะเข้ามหิดลบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อย หรือใครจะเข้าจุฬาบ้าง เมนต์มาบอกหน่อย เราก็มาอยู่กันที่ The Harmony นะคะ ก็คือจะมี ชุดนักศึกษาขายเต็มเลย เรามาอยู่กับอิงด้วย นี่อิงคือมาทำพาร์ทไทม์ไหนแนะนำตัวได้ไหมคะ
ชื่ออิงค่ะอยู่คณะสิ่งแวดล้อมนานาชาติ
ก็คือเพิ่งเข้าปีหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพิ่งเข้าปีหนึ่งเลย
ว้าว แล้วตอนนี้ก้าก็กำลังลองชุดอยู่เป็นไงบ้าง
ใส่ได้ไหมคะ
มันมีสั้นกว่านี้
เสื้อใช่ไหมคะ
เนี่ยมันยาว
แต่ว่าอันนี้ดูพอดีแล้วเสื้อพอดีแล้วค่ะ
นี่ไงซื้อหลวมๆไปเดี๋ยวเราไปเพิ่มกล้าม กางเกงจะมีแบบ2แบบของผู้ชาย สีกรมก็คือไว้ใส่พิธีการใช่ไหมคะ แล้วก็สีดำ
ใช่ค่ะสีดำใส่
อันนี้คือชุดอะไรคะ เข้าแลบเหรอ
ชุดเสื้อกาวค่ะทำแลบอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เสื้อกาว แล้วอันเนี้ยค่ะ เหมือนกัน
อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายแขนยาวใช่ค่ะพิธีการใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเสื้อผู้ชาย แบบเรียนคือจะเป็นแขนสั้นถ้าสมมติพิธีการก็คือแขนยาว
แขนสั้นใช่ค่ะ แขนยาว
ไม่งั้นเนี่ยร้อนตายแน่นอน แล้วก็มีเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้หญิงคือมีแบบเดียว
มีแบบเดียวค่ะ
ก็จะเป็นกระโปรงของผู้หญิงนะคะ ก็คือใส่สั้นได้เหมือนกัน
ใส่สั้นได้ค่ะสั้นสุดของเราก็18 ประมาณแค่นี้ก็ได้
ใส่ ไซส์แบบ ได้ปกติเลย
อันนี้จะสั้นไป
เป็นแบบพีทหรือทรง A ก็ได้นะคะ ทรง A ก็คือต้องใส่ยาวนิดนึง เป็นกระโปรงสีดำแบบนี้ ส่วนกระโปรงผู้หญิงก็จะเป็นแบบทรง A
แค่มาลบเอวแค่ค่ะไม่ต้องใส่กันมันจะได้ไม่
อันนี้ก็คือจะใส่สำหรับพิธีการนะคะ เป็นสีกรม ก็มาเลือกได้ที่หน้าร้าน แล้วก็มีแบบออนไลน์ด้วยใน Shopee นะคะ ชื่อนี้เลย รู้สึกไงครับ หลังจากที่ใส่ชุดแล้ว โตยัง
รู้สึก
รู้สึกเป็นเด็กปีหนึ่งยัง
รู้สึกแก่ขึ้นมา
<laughs> จากมัธยมกางเกงน้ำเงินกลายเป็นกางเกงสีดำ กางเกงสีกรมท่า อันนี้เป็นชุดสำหรับใส่ไปเรียน ส่วน
ใช่
ข้างล่างก็คือเป็นชุดสำหรับพิธีการ
พิธีการ
ก็มีเนคไทแล้วก็หัวเข็มขัดนะคะ ในอันนี้เป็นชุดนักศึกษาวันปกตินะคะ มีแขนสั้นโชคดีมากเลยนะเพราะบางมหาลัยก็คือแขนยาวหมดเลยนะ
นี่จริง ชุดพิธีการอะดูมหาลัยชุดนี้ดูเหมือนกลับไปอยู่มัธยมอีกครั้ง
เหมือนชุดนักเรียนเลย
ใช่
ไปใส่ชุดนี้กลับเลยเหอะ
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวไปเปลี่ยนโอเค
นี่ได้มาแล้วกล้าเลือกกี่ชุดบ้าง
ก็เลือกชุดแบบเรียนปกติสามแล้วก็ชุดทางการหนึ่ง
เขาแนะนำส่วนใหญ่ก็จะซื้อประมาณนี้นะคะ เขามีแบบเป็นชุด พละด้วยนะ คือเหมือนแบบซื้อใส่วันชิวๆหรือเผื่อมาออกกำลังกายในมอก็ได้ หรือใครอยากซื้อสะสมไว้ก็ได้เหมือนกัน มีอุปกรณ์ขายเต็มเลยนะคะ กางเกง 470 เสื้อ 330 ร้านนี้รักโลกนะคะ ไม่มีถุง ก็อย่าลืมเตรียมถุงมาใส่ด้วย หมดไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้
3,460
สอบติดแล้วเรายังต้องเสียตังค์อีก 3,000 กว่าบาท
เออเออ
คือจ่ายค่าเทอมแล้วก็ต้องเสียค่าชุดนักศึกษาอีกนะ
แต่มันก็ซื้อทีเดียวมันก็ได้ยาวไง
แต่ว่าบางมหาลัยก็ไม่ต้องซื้อเยอะ เพราะว่าใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้อะเนาะ
ก็คณะเธออะเนาะคณะอื่นเขาก็ต้องใส่เหมือนกันอะ
ทุกคนคิดว่ายังไงชอบแบบว่าใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนหรือว่าอยากให้มหาลัยแบบให้ใส่ชุดอะไรก็ได้ ลองคอมเมนต์กันนะคะ กล้าว่าไง
อยากให้แบบ flexible มากกว่าว่าแบบเราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แบบนี้
ตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือออกทางประตู 4 ของมหิดลนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นตลาดนะคะ ที่มีของกินของขาย มีชุดนักศึกษาขายด้วยนะ ตามพวกซอยอะไรเงี้ย ก็มาดูได้ราคามันอาจจะถูกกว่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาหาร้านถ่ายรูปกัน ของกินเยอะมากแล้วก็ แบบอร่อยด้วย มีหลายอย่างมากๆเลย ร้านยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะ พวกแบบของกิน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม นี่ร้านนี้ ร้านสีฟ้า
สีฟ้าหรือเปล่า
สีฟ้าเบเกอรี่เป็นร้านที่นนนี่ชอบมาซื้อของกินมากแต่ตอนเรียนที่มิววิดคือแบบอร่อยขนมปังไส้กรอกดีมากนนนี่มาแวะกินโยเกิร์ตนะคะ ก็คือ 39 บาทเลือกท็อปปิ้งได้ 3 อย่าง นี่ได้มาแล้ว นี่นะคะ เราสั่งท็อปปิ้งเป็นเยลลี่ แล้วก็คอนเฟกแล้วก็สตรอเบอรี่ โยเกิร์ตอร่อยอะเปรี้ยวๆแล้วก็ไม่หวานเกินไป ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปแล้วนะคะ นนนี่เนี่ยจะเป็นเด็กมหิดลแกเพิ่งถ่ายรูปไปนะคะ ก็คือเขาจะมีฉากหลังให้แบบนี้เลย จริงๆก็มีหลายร้านลองเดินเลือกดูได้หุย ได้รูปแล้วเหรอ เร็วจัง เร็วมากเลย รอไม่ถึงแบบ10 นาที ได้รูปมาแล้ว ไหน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 ดูซิ ขออันหนึ่ง เราต้องเป็นแฟนกัน เราต้องเอาไปติดไว้หลังโทรศัพท์
แล้วถ้าโทรศัพท์ไม่ใส่เคสทำไง
เอ๊ะ ไม่ใส่เคสแปลว่าโสด
เกี่ยวด้วยเหรอ
ใช่ แล้วกล้าใส่เคสไหม
เดี๋ยวไปหามาใส่ก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ใช้
รูปนักศึกษาไซส์อะไรคะ
ไซส์230คูณ312ครับคือแนะนำให้ควรไปตามแบบว่า ร้านถ่ายรูปที่อยู่ใกล้มหาลัยเพราะว่าแบบพอเราเข้าไปอ่ะเราถึงเราไม่มีข้อมูลแต่เราบอกเขาว่านักศึกษาปีหนึ่งเขาก็ถามเลยว่าภาคไทยหรืออินเตอร์แล้วเขาก็บอกไซส์แล้วเขาก็ถ่ายให้เราตามนั้นได้เลย
ได้มากี่รูปราคาเท่าไหร่
เป็นไฟล์รวมรูปนี่น่าจะหนึ่งโหลประมาณ170 บาท
ทำไมการจะเข้ามหาลัยต้องเสียตังค์เยอะขนาดนี้
นั่นสิ
ตอนนี้เรากำลังจะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่กล้าแนะนำนะคะ กล้าบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
ใช่เคยไปกินตั้งแต่เด็กแล้วร้านนี้ชื่อร้านนายเงียบก๋วยเตี๋ยวปลาครับอยู่ตรงข้ามสวนพุทธมณฑลเลย
ก็คืออยู่ใกล้ๆกับมอมหิดลเลย
ใช่แป๊บเดียวจากไอ้ตรงร้านถ่ายรูปเมื่อกี้มาใช้เวลาประมาณ5 นาทีถ้ารถไม่ติด
จะอร่อยจริงไหมเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกัน
ร้านใหญ่มากเลยทุกคนไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่ขนาดนี้ ลูกชิ้นปลานายเงียบได้มิชลิน 4 ปีซ้อน ปีนี้ก็ได้มิชลินเหรอ 2024 อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือถ้าสมมติว่าติดมหาลัยแล้วเนี่ยบางมหาลัยเขาก็จะให้เปิดบัญชีธนาคารด้วยนะคะ เพราะว่าบัตรนักศึกษาเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับธนาคารของเรา แต่ละมหาลัยก็จะมีแบบธนาคารไม่เหมือนกันนะคะ หรือบางที่ก็อาจจะไม่มีเนาะเราก็ต้องไปเปิดบัญชีก่อนถ้าไม่มี
ใช่
แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถซิงค์บัญชีได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเปิดบัญชีด้วยเพราะว่ามันจะมีเรื่องแบบ ใช้ซื้อของในโรงอาหารก็ได้นะของมหิดลหรือว่าของจุฬาอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นบัตร
ใช่
ATM เลยสามารถใช้กดเงินได้ขึ้น MRT ได้ด้วย ก็แล้วแต่มหาลัยนะคะ ว่ามันมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง
ใช่
แต่ตอนนี้คือ
กินดีกว่า
บะหมี่มาแล้วหนังปลากรอบ ของเราเป็นบะหมี่ ปลา เรากลับมาในมออีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์คณะที่กล้าติดกัน กล้าเข้าคณะไหนคะ
คณะวิทย์คอมครับ
แต่ว่าเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่
ก็คืออยู่ติดกับลานจอดรถตรงนี้เลย จริงๆแล้วในมออ่ะ มันก็จะมีเป็นรถที่วนทั่วมอนะคะ เรียกว่ารถแทรม ก็จะมีแบบว่าที่นั่งรอรถแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีป้ายรถแทรมแบบนี้ ก็จะมีเป็นรถแบบวิ่งทั่วเลย แล้วก็ดูสาย แล้วก็เป็นเวลาบอกนะคะ ใครที่จะมาเข้าในมอนะคะ ก็ลองศึกษาแผนที่พวกนี้เอาไว้นะ เพราะว่าก็หลายมหาลัยก็น่าจะมีรถแบบเป็นรถแทรมรถรับส่งอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ของจุฬาอย่างเงี้ยก็จะเป็นรถป๊อป ก็คือจะเป็นรถสีชมพูที่จะวิ่งรอบแบบในเมืองอะวิ่งแล้ววิ่งทีหนึ่งคือรถติดเลยนะ วิ่งรอบมอ แล้วก็วิ่งไปส่งสยามไปส่งสามย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งรถแทรมกันกล้าเคยนั่งรถแทรมไหม
ระวังรถ ไม่เคยเลย
เดี๋ยวนนนี่พาทัวร์เดี๋ยวนี้ก็นั่งไม่ค่อยเป็นหรอก
มีคนเหนื่อยเดินไม่ไหว
ตลกอ่ะ เธอปล่อยเขาลงไปตอนนี้ ทุกคนกล้าหลอกนนนี่มาบอกว่าคณะอยู่ใกล้นิดเดียวสรุปเดิน700 เมตร มหิดลคือใหญ่มากบอกเลยว่าถ้าเราแบบจะเดินทางไปไหนอะต้องนั่งแทรมนะ ยังไม่ถึงอีกหรอกอ่ะ
อยู่ข้างหน้านี่เราอยู่ข้างหลังตึก
นี่เรามาทำอะไรเนี่ย เรามาดูทำไม
เอ้าก็เตรียมดูไว้ไง
ดูทำไม ไกลมาก คน ในที่สุดเราก็เดินมาถึง
ถึงแล้ว
เชิญกล้าชื่นชม คณะตัวเอง
ยอดนะครับ ไปขึ้นรถแทรมชิวๆกันเดี๋ยวป่ะ
แค่เนี้ยมาถึงมาแค่เนี้ย
ก็มาดู
โอ้พี่เดินมา700 เมตร
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว เคยได้ยินเรื่องบ่อน้ำกินคนไหม
บอกอะไรกี่คนไหล เฮ้ย พาเขาเดินมาเหนื่อยไม่พอ ยังจะ บ่อน้ำกินคนอีก นี่รถมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถแทรมสายสีเขียวนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปที่ไหน เพราะว่าไม่ดูแต่ว่าเราก็จะนั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมวิว แต่ว่าต้องดูดีๆนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะไปจอดที่จุดจอดรถ แล้วเราก็ต้องแบบเปลี่ยนขึ้นคันใหม่นะ เราก็คือมาลงที่จุดจอดรถจริงๆด้วยแบบที่นนนี่พูดเอาไว้ แล้วรถก็ไปแล้ว
แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ
เราไปไหนกันต่อไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราก็ขึ้นสีเขียวอีกคันนึง หรือจะสีฟ้าดีก้า ชอบสีไหน
สีเขียวอีกรอบนึง
โอเคงั้นเราขึ้นสีเขียวอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนมาอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอนะแฟนคลับด้วย พี่แฟนคลับชื่ออะไรคะ
เชอร์มีนค่ะ
เชอร์มีนอยู่คณะอะไร
วิทย์กีฬาค่ะ
วิทย์กีฬาที่มหิดลใช่ไหมคะอยู่ปีอะไรคะ
ใช่ ปี2ค่ะ
ก็คือมาเจอกันบนรถแทรมขบวน 3
ดีใจมากติดตามน้องนนนี่ตั้งแต่อยู่ NUIDS
โอ้ยขอบคุณนะคะ อยากรู้ว่าทำไมถึงติดตามช่อง nonny.com
เพราะว่าเป็นไฟในกำลังใจ <laughs> กำลังใจในการเรียนนะตอนนี้พูดไม่รู้เรื่อง
โอ้แสดงว่าตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยป่ะหรือว่าหลัง
ใช่แล้ว ตั้งแต่อยู่มัธยมเลย
โอ้
เท่าที่จำได้แต่นนนี่รีวิวสกุชชี่
โอ้ เอ้ยตั้งแต่สกูชี่เลยขอบคุณนะคะ
จริงๆ ใช่ค่ะ
ในเมื่อกี้พี่เชอร์วินบอกว่าทำคลิป YouTube ด้วย เราจะโปรโมทช่องกันนี่ใครอยากดูรีวิวมหาลัยมหิดลนะคะ ดูได้อ่ะช่องนี้เลยนี่
<laughs>
เรามีแบบที่ไหนแบบแนะนำไหมที่เด็กมหิดลเขาชอบไปเที่ยวกันหรือว่าแบบในมออะไรอย่างงี้
เล็กเลยค่ะ
อ๋อที่มันเป็นแม่น้ำ
ใช่ ไปยังคะ
น่าจะไปแล้ว เราน่าจะไปแล้วแต่ว่า จำไม่ได้ <laughs> ที่มันอยู่ติดกับถนนปะ
ใช่
อ๋อ ตรงที่เขาไปนั่งปิกนิกกัน ใช่คือตรงนั้นดีมากเลย เดี๋ยวเราไปทัวร์กันแน่ บอกแล้วกล้าไม่มีทางมีกิ๊กได้ เพราะว่าแถวนี้เนี่ย คนรู้จักนนนี่หมดละ ใช่ไหม
ไม่มีหรอก
ใครโพเพนนะคะ มีสาวหลีก้านี่ต้องรายงาน ใช่ไหม ยิ้ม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 เดี๋ยวเราจะนั่งไปที่ดุริยางค์กัน เดี๋ยวจะพาก้าไปดูว่า บรรยากาศในมอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็นไงหลังจากที่เราได้นั่งรถทัวร์มาหนึ่งรอบแล้ว
ชิลเกิน นั่งตากลม
ชอบ บอกข้อดีของมหาลัยนี้หน่อย
อะไรนี้คือใช้ชีวิตแบบ slow life ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมองหาก็มีแต่สีเขียว
จริงจริงจริงเป็นมหาลัยที่ร่มรื่นมากนะคะ
แล้วก็ที่จอดรถเยอะด้วย
แต่ตอนนี้เราใกล้ถึงแหละทุกคน ลมแรงมาก น่าจะลงตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ ลงมาที่อาคารภูมิพลสังคีต ตรงนี้เนี่ยก็คือ คณะดุริยางคศิลป์นะคะ คณะนี้แบบสวยมาก รู้สึกว่าเป็นคณะที่ร่มรื่นสุดๆเลย ตรงนี้บางทีก็จะมีเป็นแบบลานคอนเสิร์ตด้วยที่เขาจะมาแสดงกัน ได้ยินเสียงแบบเครื่องดนตรีว่าทุกคน แล้วอย่างนี้เนี่ยนนนี่อยู่จุฬาแล้ว ก้าอยู่มหิดลแล้วเราก็จะเป็นรักทางไกลเป็น long distance หรือเปล่า
ไม่เป็นครับเพราะว่ายังไงก็ไปหากันได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น
แล้วเราจะมีความแบบมั่นใจกันได้ยังไงว่าเรายังคบกันได้ดีอยู่เผื่อแบบเพื่อนๆสงสัยไง
เราก็ต้องใช้ความเชื่อใจอะ
แต่ตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้เราหลงทางแล้วใช่ครับ
จริงแล้วอะนนนี่อ่ะส่งคนไปเรียบร้อยละส่งสายลับไป
อ่า
แบบคอยแอบถ่ายรูปก้าอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่แล้ว
แฮ่ไม่อยากเชื่อว่านี่คือ พื้นที่ที่มหาลัยดูดิทุกคน นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็น คลอง แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ มีอะไรอยากจะบอกแบบรุ่นน้องไหมที่อยู่ม.ปลาย
ก็เหมือนเดิมถ้าทำพอร์ตไว้ดีก็จะมีภาษีดีกว่า เพราะว่าเราก็จะไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องเครียดมากว่าแบบเราเขาเรียกว่าอะไรมีตัวเลือกในการตัดสินใจมากกว่า ก็อยากให้ ทั้งทำเกรดแล้วก็เก็บพอร์ตไว้บ้าง เพราะว่ามันเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆในการเข้ามหาลัยนะครับ
ข้อคิดจากรุ่นพี่รอบพอร์ต <laughs> รู้สึกว่ามัธยมกับมหาลัยต่างกันมากไหมเอาจริงๆเราก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ที่แบบติงตองเหมือนเดิมอยู่ถึงแม้เราจะ อายุเท่าไหร่
บทบาทเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนแต่ว่าเราก็ยังเป็นเราเหมือนเดิม ที่อัปเกรดเวอร์ชันขึ้น มีแต่เหรียญบาทอะ
นี่เราจะมาให้อาหารปลากันนะคะ ไฮเทคนะเนี่ยถึงแม้จะเก่าไปนิดนึง เป็นการเติมอาหารที่ smooth มาก
อารมณ์เหมือนปล่อยออกมาทีละ2 เม็ด ว้าว
ได้มาแล้ว น่ากินเลย กล้าชิมสิ
ไม่เอา
ไหนอ้า <laughs> ตกใจ
อะไรอ่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
เขาอยากโยนอะโยนเลยวะ
ครึ่งหนึ่ง
อุ้ยเขาโยนไปหมดเลย เขาอยากจะโยนครึ่งแต่เขา
แล้วเขาให้อะไรเนี่ย
ในมอมี Starbucks ด้วยนะคะ คือแบบชิลมาก รู้สึกว่ามหิดลอ่ะมันมีทุกอย่างครบจบในมหาลัย คือเราไม่ต้องไปหาความ สบายข้างนอกแล้ว เพราะว่าข้างนอกก็ไม่มีอะไร
ก็มีของกินนิดหน่อยตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่ Starbucks ใหญ่มากเลยนะ จริงๆ ปกติแล้วอะถ้าสมมติว่าวันที่มีคนอะไรเงี้ย ตอนเย็นๆ ก็คือจะมีคนมานั่งเต็มเลย แทบจะไม่มีที่นั่งเลย หรือมานั่งเรียนออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้ นนนี่สั่งช็อกโกแลตปั่นนมแอลมอนด์นะคะ แล้วก็หวานครึ่งช็อต
ยูสุโคบรู
คือนนนี่อยากเพิ่มน้ำหนัก แต่จริงๆอ่ะมันควรจะเพิ่มด้วยการกินโปรตีนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราเพิ่มด้วยการกินน้ำตาลเราจะรอดไหมเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองอ่ะคุมอาหารทั้งแบบเลือกของที่ไม่มีแบบคาร์โบไฮเดรตน้อยน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักมันน้อยเกินไปตอนนี้ก็เลยแบบเพิ่มน้ำหนัก โหรสชาติมันแตกต่างกันมากอะมันไม่เหมือนช็อกโกแลตที่เคยกินอะ <laughs> มันไม่เหมือนช็อกโกแลตปั่นสตาร์บัคที่เคยกิน ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กับการเตรียมตัวเป็นนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนพร้อมกันหรือยังหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่จะเข้าปีหนึ่งนะคะ หรือว่าใครที่ยังอยู่มัธยมอยู่ก็มาดูได้นะเผื่อเตรียมตัวเอาไว้ก่อน หรือว่าใครที่เรียนจบมาแล้ว <laughs> หรือว่ายังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ ก็มาดูได้เผื่อแบบย้อนความหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือใครมีคำแนะนำเมนไว้ข้างใต้เลยบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ